เคยคิดกันไหมครับว่าถ้าเรามีผู้ช่วยส่วนตัวที่เป็นได้ทั้งนักวิจัย เป็นศิลปินก็ได้อยู่ข้างกายเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย มันจะดีขนาดไหน ตอนนี้เนี่ยไอ้เรื่องที่เหมือนฝันแบบนี้ เทคโนโลยีที่เรียกว่า เอ ไอ กำลังทำให้มันกลายเป็นเรื่องจริงแล้วนะครับ โดยเฉพาะสำหรับคนในประเทศไทยเรานี่เลยครับ ทีนี้คำถามที่สำคัญเลยก็คือ แล้วไอ้เครื่องมือ เอ ไอ ที่ว่าเนี้ยตัวไหนกันแน่ที่คนไทยเราใช้กันอยู่จริง ๆ ไม่ใช่แค่ได้ยินชื่อนะครับ แต่ใช้กันแบบจริง ๆ จัง ๆ เลย คำตอบเนี่ยอยู่ใกล้ตัวกว่าที่คิดอีกนะครับ มันซ่อนอยู่ในสิ่งที่เราทำกันทุกวัน ก็คือประวัติการค้นหาใน Google นี่แหละครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้สำคัญมากนะ เพราะมันคือเสียงสะท้อนจริง ๆ ว่าคนทั่วไปสงสัยอะไร สนใจอะไรกันอยู่ทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยว่า เอ ไอ มันเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ทั้งเรื่องงาน เรื่องไอเดียสร้างสรรค์ หรือแม้แต่ชีวิตประจำวันเนี่ยไปแล้วขนาดไหน โอเคครับ มาเริ่มกันที่กลุ่มแรกกันเลย กลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นพวก เอ ไอ สำหรับเรื่องคำพูด เรื่องไอเดีย คิดซะว่ามันเป็นเหมือนเอ่อผู้เชี่ยวชาญด้านอักษรส่วนตัวของเราเลย ในหมวดหมู่นี้เนี่ยก็มีผู้เล่นตัวหลักๆ อยู่หลายตัวเลยนะครับ แต่ถ้าดูจากข้อมูลการค้นหา มันชัดเจนมากว่ามีอยู่ตัวหนึ่งที่ไม่ได้เป็นแค่ผู้เล่นธรรมดา แต่เป็นเหมือนซูเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งของทีมเลย นั่นก็คือ ChatGPT ครับ คือนำโด่งแบบทิ้งห่างคู่แข่งไปไกลเลยล่ะครับ แล้วทำไม ChatGPT ถึงดังขนาดนั้นล่ะ คำตอบง่ายๆเลยก็คือ มันทำได้แทบทุกอย่างจริง ๆ ครับ คือมันรอบด้านมาก อยากจะถามคำถามทั่วไป ได้ อยากจะให้ช่วยเขียนคอนเทนต์ ได้ แปลภาษา สบายมาก หรือจะไปถึงขั้น advance อย่างเขียนโค้ด ก็ยังทำได้เลย คือมันเป็นเหมือนมีดพกสวิสของวงการ เอ ไอ เลยจริง ๆ ทีนี้มีอีกประเด็นที่น่าสนใจมากครับ คือคนไทยเนี่ยไม่ได้แค่ค้นหาชื่อเฉยๆนะครับ แต่ค้นหาเพื่อเปรียบเทียบกันหมัดต่อหมัดเลย ระหว่าง สอง ยักษ์ใหญ่ ChatGPT ปะทะ Google Gemini ซึ่งมันก็มีดีกันไปคนละแบบนะ ถ้าเป็น ChatGPT เนี่ย จุดแข็งเขาเลยคือเรื่องความคิดสร้างสรรค์ งานเขียนที่หลากหลาย ส่วน Gemini ก็จะเด่นเรื่องการเชื่อมต่อกับบริการต่างๆ ของ Google ที่เราคุ้นเคยกันดีทำให้เข้าถึงง่ายมากครับ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่ต้องการเครื่องมือแบบจับฉ่ายใช่ไหมครับ บางทีเราก็อยากได้อะไรที่มันเฉพาะทางเจาะจงไปเลย ก็มีตัวเลือกอื่นที่น่าสนใจเหมือนกันครับ อย่างเช่น ถ้าเป็นน้องๆนักศึกษาที่ต้องทำรายงาน Perplexity เอ ไอ นี่คือเพื่อนซี้เลย เพราะมันให้คำตอบพร้อมกับบอกแหล่งอ้างอิงให้เสร็จสรรพ หรือถ้าเป็นสายที่ต้องทำงานกับเอกสารยาวๆ อย่างพวกสัญญา เอกสารวิจัย Claude นี่แหละครับ เก่งเรื่องสรุปและวิเคราะห์เอกสารยาวๆ มาก แถมปลอดภัยด้วย เอาล่ะ พักเรื่องตัวหนังสือกันก่อน ทีนี้เรามาโดดเข้าสู่โลกของภาพ ของดีไซน์ ของความคิดสร้างสรรค์แบบเต็มตัวกันบ้างดีกว่า หมวดหมู่นี้เนี่ยพูดง่ายๆ ก็เหมือนเรามีสตูดิโอออกแบบส่วนตัวเลยครับ ที่พร้อมจะสร้างให้เราได้ทั้งภาพ ทั้งวิดีโอ ทั้งงานดีไซน์ ครบจบในที่เดียว ความเจ๋งของเครื่องมือกลุ่มนี้คืออะไร รู้ไหมครับ มันคือการที่เอ่อโลกของการสร้างสรรค์มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่คนกลุ่มเล็ก ๆ อีกต่อไปแล้ว คือมันทำให้ใครก็ได้อะสามารถสร้างภาพสวยๆ วิดีโอเจ๋งๆ หรือแม้แต่เสียงพากย์ที่เหมือนมืออาชีพได้ด้วยตัวเอง นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะครับ และถ้าจะให้พูดถึงเรื่องการสร้างภาพโดยเฉพาะเลยนะ ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีราชาอยู่หนึ่งองค์ ที่ครองบัลลังก์ในไทยแบบไร้คู่แข่งเลย นั่นก็คือ Midjourney ครับ ตัวนี้เนี่ยเรียกว่าปฏิวัติวงการอาร์ตดิจิทัลไปเลย แค่เราพิมพ์คำอธิบายง่าย ๆ เข้าไป มันก็เสกภาพที่แบบ โหอลังการออกมาให้เราได้เลย แน่นอนครับว่า Midjourney ไม่ได้เป็นเจ้าเดียวในตลาดนะ ก็ยังมีทางเลือกอื่น ๆ อีก อย่างคนที่ใช้ Canva ทำงานกราฟิกอยู่แล้ว ตอนนี้เขาก็มีฟีเจอร์ เอ ไอ ที่ใช้ง่ายมาก ๆ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเลย หรือถ้าเป็นสายที่แบบอยากจะควบคุมทุกอย่างเอง ปรับแต่งได้แบบละเอียดยิบยิบก็ต้องไปที่ Stable Diffusion ครับ ตัวนี้เป็น Open Source เหมือนมีสนามเด็กเล่นให้เราได้ทดลองไอเดียแบบไม่มีขีดจำกัดเลย อ่ะ แล้วก็มีอีกเทรนด์หนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ และอันนี้คือเกี่ยวกับคนไทยโดยตรงเลยครับ นั่นก็คือความนิยมของ เอ ไอ สร้างเสียงที่ชื่อว่า Eleven Labs คือจุดเด่นของมันเลยคือ มันสร้างเสียงพูดภาษาไทยได้แบบ เนียนมากเป็นธรรมชาติสุด ๆ ทำให้เราจะเห็นว่า Content Creator บ้านเราเอาไปใช้กันเยอะมากเลยครับช่วงนี้ เอาละครับ เราคุยเรื่องไอเดียเรื่องความคิดสร้างสรรค์กันไปแล้ว มาถึงหมวดหมู่สุดท้าย เราจะเข้าสู่โลกของการทำงานแบบจริงจังกันบ้าง กับ เอ ไอ ที่จะมาเป็นเหมือนโค้ชด้าน productivity ส่วนตัว ที่จะช่วยให้เราทำงานได้เร็วขึ้น คล่องตัวขึ้น แล้วก็ลดงานน่าเบื่อๆซ้ำๆออกมาครับ ในหมวดนี้ล่ะครับที่ เอ ไอ กลายเป็นเหมือนเพื่อนร่วมงานของเราจริง ๆ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นโปรแกรมเมอร์ GitHub Copilot นี่แทบจะเป็นมือขวาไปแล้ว ช่วยเขียนโค้ดได้เร็วขึ้นเยอะ หรือถ้าเป็นคนที่ต้องประชุมทั้งวี่ทั้งวัน Zoom เอ ไอ Companion นี่คือผู้ช่วยชีวิตเลยครับ มันช่วยสรุปการประชุมให้เองเลย หรือแม้แต่งานจุกจิกในแต่ละวัน เครื่องมืออย่าง Notion เอ ไอ ก็เข้ามาช่วยจัดการให้ชีวิตการทำงานง่ายขึ้นมากจริง ๆ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นอีก ลองนึกถึงการทำ Presentation ดูนะครับ เมื่อก่อนนี่โอ้โห ใช้เวลาเป็นวันๆ แต่ตอนนี้มันมีเครื่องมืออย่าง Tome ครับ แค่เราโยนหัวข้อหรือไอเดียเข้าไป แป๊บเดียว เอ ไอ มันสร้างสไลด์มาให้เราทั้งชุดเลย ทั้งเนื้อหา ทั้งรูป คือมันเปลี่ยนงานที่เคยซับซ้อนน่าปวดหัว ให้กลายเป็นเรื่องง่ายๆ ในไม่กี่คลิกเลยครับ โอเคครับ หลังจากที่เราเจาะลึกกันไปทีละหมวดหมู่แล้ว ทั้งเรื่องงานเขียน งานดีไซน์ แล้วก็เรื่องการทำงาน ทีนี้เราลองมาถอยออกมาหนึ่งก้าวแล้วดูภาพใหญ่กันบ้างดีกว่าครับ ว่าเทรนด์ทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ย มันกำลังบอกอะไรกับเรา บทสรุปที่ชัดเจนที่สุดจากข้อมูลทั้งหมดนี้เลยก็คือ เอ ไอ มันไม่ใช่ของเล่น หรือเทคโนโลยีไกลตัวที่น่าตื่นเต้นอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่มันได้กลายมาเป็นผู้ช่วย หรือ Copilot ที่เราใช้งานกันจริง ๆ ในชีวิตประจำวันไปแล้ว ทั้งในที่ทำงาน ในห้องเรียน และในงานสร้างสรรค์ต่างๆ ถ้าดูจากข้อมูลตรงนี้เนี่ย จะเห็นภาพชัดขึ้นไปอีกครับ ส่วนที่ใหญ่ที่สุดเนี่ย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ คือคนไทยใช้ เอ ไอ เพื่อสร้างของใหม่ๆ ขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ บทความ รูปภาพอะไรพวกนี้ แต่ที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยคือชิ้นที่ สอง ครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์คือการใช้ เอ ไอ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ เพื่อช่วยให้ทำงานได้ดีขึ้น เร็วขึ้น นี่มันบอกเราชัดเลยนะครับว่า นี่ไม่ใช่แค่เรื่องสนุกสนุกๆแล้ว แต่มันคือเครื่องมือสำคัญสำหรับเรื่อง productivity จริง ๆ จะเห็นได้ว่า Copilot หรือผู้ช่วย เอ ไอ ของเราเนี่ยเขาพร้อมแล้วนะครับ แล้วก็กำลังรออยู่ตรงนี้แล้วด้วยคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุด ก็เลยตกมาอยู่ที่ว่า แล้วเราล่ะจะพาผู้ช่วยคนนี้เดินทางไปทำอะไรที่ไหนต่อ